เกิดมาจะเป็นแบบอาราชสกุลที่สวยงามที่ดีเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ซึ่งขอเข้าไปสู่ศตวรรษที่16ก็คือช่วงนั้นอิตาลีมันเป็นศูนย์กลางของศิลปะแบบ
เรเนซองส์
อันนี้สิคะ เรเนซองส์คืออะไรคะ
ก็คือการมาอีกครั้งหนึ่งของศิลปวิทยาการแบบเดิมแบบยุคคลาสสิกเลยกรีกโรมันต่างๆที่มันเคยโดดเด่นแล้วมันหายไปพันปีในยุคกลางนะตอนนี้กลับมาใหม่เป็นเรเนซองส์ซึ่งเบ่งบานเป็นที่แรกจุดแรกๆก็คืออิตาลี
ถูกต้องค่ะ ข้อนี้ได้คะแนนนะคะ ก็คือพอโอเคนางก็ได้เรียนทุกอย่างที่เป็นศิลปะแล้ว
ไม่เป็นไรลูกมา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 
ต้องเข้าใจว่าตระกูลเมดิชีเป็นตระกูลที่อุปถัมภ์ศิลปินในอิตาลี
พี่กอดมามามา โอ้ตัวสั่นตัวสั่นลูก
ดังนั้นมันอยู่ในสายเลือดและซึ่งไอ้ตรงเนี้ยแหละมันจะทำให้เธอเนี่ย มีชีวิตรอดในราชสำนักฝรั่งเศสได้
ในภายภาคหน้า
ถูกต้องอ่ะนางก็จบมาเป็นผู้หญิงที่ดีพร้อมที่จะแต่งงาน ก็ต้องคิดว่าเฮ้ยผู้หญิงคนเนี้ยหนึ่งเป็นสายตรงเมดิชี มาจากตระกูลรวยและสองและสามแถมเป็นลูกพี่ลูกน้องกับโป๊ปอีก